วันนี้พามาดูน้องหมาที่วิหารจวารีนะ เนื่องจากเป็นประเทศที่มีอากาศหนาวนะหมาก็จะต้องตัวใหญ่และมีขนที่ ปุกปุยนะ
מה נשמע? מה נשמע? מה נשמע? שלום ישראל, שלום. תהיה בריא, תהיה בריא. חיים ארוכים, חיים ארוכים. אני אוהב ישראל. מכבי חיפה, מכבי תל אביב, הפועל חיפה, הפועל באר שבע, הפועל זונה, ביבי המלך, משה שרת, גולדה מאיר, ציפי חוטובלי. Very good, חמוד חמודה. Come, come, welcome, welcome.
สังเกตดูหมาที่นี่แตกต่างจากบ้านเราคือจะมีชิปฝังอยู่ที่หูทุกตัวนะก็ไม่ว่าจะเป็นหมาจรจัดหรือหมาที่มีเจ้าของ ก็จะต้องมี ชิปอยู่ที่หูทุกตัวนะ อาชีพวณิพก มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะส่วนมากจะเป็น ผู้หญิงที่สูงอายุนะก็จะพบอยู่ในหลายๆโบสถ์นะ ที่เป็นทางเข้าสู่โบสถ์นะ ก็จะมานั่งถือกระป๋องอยู่นะก็ทำบุญไปเจ้าละสี่ห้าเหรียญนะเขาก็พอใจนะก็คิดว่า เขาน่าจะซื้ออาหารมาให้หมาด้วยนะเห็นมีอาหารตกอยู่ที่พื้นเต็มนะ คลิปนี้ไม่ได้ให้ดูแค่หมานะท่านผู้ชมดูให้จบคลิปแล้วก็คิดลองคิดดูนะว่า รู้สึกอย่างไรบ้างครับ บ้านเราก็เรียกหมาวัดนะนะหรือว่าหมาที่ไม่มีเจ้าของนะ ก็จะมี ลักษณะที่สวยงามอยู่นะก็ มันนั่งดูหมานะ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าผมดูแล้วเสร็จก่อนคนอื่นนะก็มานั่งดูหมาแล้วก็ถ่ายคลิปไว้นะ ก็สวยงามนะแล้วก็ความรู้สึกในตอนนี้ก็อธิบายไม่ถูกนะว่าปลื้มปิติที่ไปเห็น วิหารที่มีไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์อยู่นะแล้วออกมาก็เห็นหมาสองสามตัวยืนกินอาหารอยู่นะแล้วก็มี คนแก่ ที่เป็นผู้หญิงนะนั่งถือกระป๋องขอเศษสตังค์อยู่นะนั่งอยู่ข้างๆนะ แล้วก็มีคุณผู้ชายที่ยังหนุ่มกำยำล่ำสันอยู่นะน่าจะเป็น ประเภทลิซึมก็ถือกระป๋องด้วยนะผมให้ คนแก่เหรียญสองเหรียญแกขอบคุณนะพอให้คุณผู้ชาย สามสี่เหรียญแก แกก็บอกให้น้อยอะไรประมาณนี้ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับมานั่งดูสุนัขแล้วก็รอคนกลับมาจากที่เที่ยวในวิหารนะครับก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะ ดูแล้วก็คิดกันไปนะครับ คนเราก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุข ดีใจเสียใจเศร้าใจฮะมันก็ปนๆกันไปนะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับลากันไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
წაიყვანოს ამ კარგ მოწყვლმა იქ თავის ძაღლების გადაღება. აგაჩხუბებ გოგო. ჟუანტელმა დამიარა, შემეშინდა.